ทำประกันเข้าไปเนี่ยฉันมีโรคประจำตัวนะฉันอยากทำประกันแต่ฉันไม่บอกบริษัทดีกว่าก็คือการปกปิดข้อมูลนั่นเองนะครับการปกปิดข้อมูลให้กับบริษัทประกันเนี่ย ได้ไหมฉันทำได้ไหมเอ๊ะ <laughs> ก็จะบอกงี้นะครับว่าการทำประกันนะครับคือการต้อง บริสุทธิ์ใจทั้งสองฝ่ายนะก็คือวันนี้คุณมีโรคประจำตัวคุณก็แจ้งเข้าไปเลยหลักการในการทำประกันนะครับคือทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะต้องเปิดเผยข้อมูล ถ้าเราอยากสบายใจนะครับไม่ต้องมาปกปิดข้อมูลนะครับเพราะว่าในการปกปิดข้อมูลเนี่ยมันก็จะส่งผลให้หนึ่งเลยนะครับมีโอกาสที่กรมธรรม์จะเป็นโมฆียะได้นะครับโมฆียะก็คือการบอกล้างสัญญากันเลยนะครับบริษัทบอกล้างสัญญากันไปเลยกับข้อที่สองนะครับคือเคลมไม่ได้นะครับแล้วก็ถูกปฏิเสธจากการจ่ายสินไหมด้วยนะเวลาที่ลูกค้าเนี่ยป่วยนอนโรงพยาบาลแต่คุณปกปิดข้อมูลอยู่นะบริษัทปฏิเสธการเคลมมาตรวจสอบประวัติพบว่าคุณมีประวัติการเจ็บป่วยหรือการผ่าตัดเลือดต่างๆนานามาก่อนที่จะทำประกันบริษัทก็มีสิทธิ์นะครับในการที่จะปฏิเสธในการจ่ายสินไหมในครั้งนี้นะครับพูดตรงๆว่า เสียเวลาเปล่า ไม่แนะนำครับแต่ก็ยังมีวงเล็บนะครับกับบางแบบประกันนะครับที่มีโรคประจำตัวก็แถลงไปเลยบริษัทก็รับด้วยนะครับใครอยากรู้ทักมานะครับ